ครับสวัสดีครับ ผมนายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงนะครับศาล ท่งเซียเซี่ยงตึงเนี่ยก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2501 นะครับถึงปีนี้ก็ ประมาณ 66 ปีแล้วนะครับ ศาลของเราเนี่ย มูลนิธิของเราเนี่ยก็คือเป็นมูลนิธิ ผู้ประสบภัย14 จังหวัดภาคใต้ด้วยนะครับดูแลตั้งแต่ชุมพรถึงโกลกนะครับแล้วก็เรามี ถ้าเกิดอุทกภัยอัคคีภัยวัตภัยอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็เป็นผู้ที่ไปออกไป ช่วยเหลือประชาชนเรามีเจ้าหน้าที่กู้ภัย300 กว่าท่านมีรถอยู่ประมาณ 40-50 คันที่ออกไปช่วยนะครับแล้วเราก็มีโรงพยาบาลอีกนะครับซึ่งมูลนิธิของเราเนี่ย ของเราทำทุกอย่างครับเหมือนเท่ากับ เกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างเรา รับ จัดการหมดนะครับเพราะฉะนั้นมูลนิธิของเราเนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือของ ประชาชนทั่วไปพร้อมทั้งชาวต่างชาตินี่วันวันหนึ่งนี่ก็เข้ามาอย่างมาไหว้กับไหว้บูชาแล้วก็มาทำบุญนะครับเพราะว่าเรามีโรงพยาบาลมูลนิธิท่งเสียเสียงตึง เดือนหนึ่งเนี่ยเราต้อง หาเงินเข้าไปช่วยเหลือจนเจือผู้ที่ตกทุกข์ไร้ญาติไม่มีเงิน รักษาและไม่มีเงินนะครับพวกนี้เราต้อง support หมดนะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีผู้มีจิตใจกุศลและก็ ศรัทธา ใต้หงโจซือของเราแล้วก็เข้ามาบริจาคเงินนะครับทุกวันนี้เราก็ อาศัย ประชาชนในท้องที่และชุมชนที่ละแวกนี้ ให้ความร่วมมือนะครับ ทำให้ สิ่งต่างๆที่เลวร้ายก็กลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาและก็เป็นการ ดึงดูดท่องเที่ยวด้วยนะครับเราก็ร่วมกับทาง จังหวัดทางอำเภอนะครับทางอบจ.นะครับทางท่องเที่ยว จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็สมาคมต่างๆเราก็จะร่วมมือกันนะครับเพื่อให้หาดใหญ่เรา เกิดคึกคักขึ้นมานะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 20 ที่เราได้ล้างป่าช้านะครับเราเคยล้างมาแล้ว 6 ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 นะครับซึ่งมี ศพที่ต้องขุดขึ้นมาประมาณ 30 ศพนะครับนี้ โทษครับ 3,000 ศพนะ จริงๆแล้วเนี่ย 3,000 ศพนี่อยู่ที่ สุสานบ้านพุของท่งเสียเสียงตึงเรานะครับ เนื้อที่ เต็มหมดแล้ว นะครับเพราะว่าถ้าไม่ขุดขึ้นมาอีก จะไปฝังใหม่มันไม่มีที่แล้วเราจำเป็นต้องขุดขึ้นมาแล้วเพราะเราพร้อมที่ช่วยเหลือ ญาติอื่นๆที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่มีคนกลับไหว้นะครับทั้งจังหวัดเลยนะฮะเราจะออกไปช่วยขุดให้ทำพิธีให้ ซึ่งขุดออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำพิธีล้างแล้วก็ มีน้ำทิพย์นะครับ แล้วก็มีการ ทำพิธี ชาปนกิจแล้วก็ ทำพิธีสวดอภิธรรมทุกคืนนะครับแล้วก็ทั้งของจีนและของไทยนะครับแล้วของคริสต์ก็มีครับเราจะทั้งหมด 49 วันนะครับ ครับก็เราก็ทำบุญร่วมกันนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้ง คิดว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งและเป็นบุญมหากุศล งานหนึ่งที่เราเสียงตึงได้จัดขึ้นมานะครับ
ถ้าตามความเชื่อ
บุญนี้นะเราจัดเป็นนับไม่ได้อะเพราะบุญนี้เนี่ยคือเหมือนกับแต้ฮงโจซือเนี่ยตัวท่านเองก็คือเก็บศพสร้างสะพานนะครับสร้างถนนนะครับซึ่งก่อนนี้เนี่ยเรามูลนิธิเราก็ได้นำวิธีการของท่านทุกอย่างมาทำในที่นี่นะครับก่อนนี้ ประมาณสัก30 ปีนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ในทะเลเนี่ย ศพเยอะมากเลยนะครับของ สงครามเวียดนามเนี่ยลอยมาเนี่ยเรามูลนิธิเนี่ยออกทุกวันวันหนึ่งหลายหลายครั้งนะครับแล้วศพนี้ก็ไม่มีญาติมารับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทางโรงพักหรือโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ มีคนไข้ไปรักษาเสร็จแล้วก็เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายแล้วก็ไม่มีคุณแมวศพ นะครับ
ก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วย
ทุกค่ายครับก็
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้เชิญชวนสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ครับ ครับก็เนี่ยงานของเราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วคืนพรุ่งนี้ก็จะมีการสวดอภิธรรมทุกคืนนะครับก็ขอเชิญชวน ประชาชนทั้งประเทศนะครับเที่ยวนี้ที่เขามาช่วยขุดศพเนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะคนในจังหวัดสงขลานะครับมีทั้งประเทศเลยฮะอุบลอุดรเนี่ยขอนแก่นอะไรก็มานะฮะครับก็ขอเชิญชวนให้ ชาวไทยชาวพุทธชาว ศาสนาทุกศาสนานะก็มาช่วยทำบุญกันกุศลมหา กุศลครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ขุดขึ้นมาแล้วก็เผาเสร็จทำพิธีถูกต้องเผื่อแผ่ให้วิญญาณนี่จะได้ไปผุดไปพบสิ่งที่ดีๆนะครับซึ่งถ้าไม่ขุดขึ้นมาเนี่ยบางศพนี่อยู่ตั้งเกือบ20 ปีแล้วไม่มีคนไหว้นะฮะก็ตามความเชื่อถือวิญญาณก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้น เรากันเป็นการร่วมกันทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ศพนี้ก็จะได้ไปเกิดใหม่หรือไปพบ พบไหนพบดีที่ดีกว่านะครับก็ขอเชิญชวนครับแล้วทางนี้เรามีอาหารเจทุกวันนะฮะวันหนึ่ง3 มื้อนะครับก็เข้ามาฟรีทุกอย่างนะครับเราไม่ต้องนั่นครับแล้วแต่จิตศรัทธาถ้าบางคนจะทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็ มาร่วมงานก็ได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆสื่อด้วยที่ช่วยกระจายไปนะครับเพราะว่าจังหวัดสงขลาเรานี่ การจัดงานอย่างนี้เนี่ยผมอายุ 77 แล้วเกิดมาก็ครั้งที่2ที่ได้เจองานอย่างนี้นะฮะหลายๆท่านก็งงอ่ะเนี่ยเรายังมีการ มีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่เราหลายๆท่านไม่เคยเห็นนะวันที่ 20 เนี่ย เราจะมีการออกไป ถวาย สังฆทานใบชาครับนะครับอันนี้ก็คือไป ทุกบ้านก็จะมีตั้งชาไว้หน้าบ้านเพื่อ เอาชานี่มาไหว้ พวกกระดูกที่เราจัดไว้นะฮะ ก็อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วก็วันที่4นี่เราจะจัดพิธีส่งคือวันสุดท้ายนะครับเราจะทำกองเต็กใหญ่เลยนะครับเวียนเทียนใหญ่เลยเวียนเป็นมหากุศลนะครับแล้วก็มีพระจีนอีกหลายๆวัดเข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้ถ้าไม่เคยเห็นนะก็น่าจะมาดูนะก็เชิญชวนผู้สื่อข่าววันที่4เดือนสิงหานะครับ กลางคืนประมาณทุ่มหนึ่งอะนะจะเป็นงานใหญ่มากๆนะครับครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับเราจะได้ช่วยกันนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ